ครับมาแล้วนะครับตอนที่สอง แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมครับ ก็มีตัวเลข ให้กับ สมาชิกของเรานำไปลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุดรพารวยนะครับมาแล้วนะครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สำหรับ ที่จะออกวันอาทิตย์ที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ แรมแปดค่ำเดือนแปดนะครับ ครับก็ ก่อนอื่นก็มาดูผลงานของงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา ตอนที่สองนะครับ ตอนที่สองของอุดรพารวยก็เข้าทั้ง เจ็ดสิบและสองสิบห้านะครับในตอนที่สองนะครับ ในลำดับที่สิบสามและลำดับที่ยี่สิบสองนะครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับ ประสบความสำเร็จ ครับ วันนี้ก็จะมาดูตอนที่สองของ วันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับซึ่งก็จะมีตัวเลข ให้กับสมาชิกของเรานะครับ ให้กับสมาชิกของเราก็จะมี เรียง ยี่สิบเก้า ชุดแต่อุดรพารวยจะนำเสนอ ยี่สิบสี่ ชุดนะครับ ยี่สิบสี่ ชุดนะครับ ยี่สิบสี่ ชุดก็ประกอบไปด้วย ลำดับที่หนึ่งก็คือ ศูนย์สี่ นะครับ ศูนย์สี่ ห้าสิบสอง คะแนนครับ หกเจ็ด ห้าสิบเอ็ด คะแนน สองเจ็ด สี่สิบเจ็ด คะแนน หนึ่งห้า สี่สิบห้า คะแนน และ สองสี่ ครับ สี่สิบสี่ คะแนนนะครับนี่คือห้าอันดับแรกนะครับ ครับลำดับต่อไปอุดรพารวยจะเรียงคะแนนให้กับสมาชิกของเราได้ ครับนี่คือผลงานที่ผ่านมานะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ ก็เข้าทั้ง สองห้า แล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับเข้าทั้ง เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งแล้วก็เลขท้ายสองตัวนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ใครที่ดูอุดรพารวยนะครับเชื่อมั่นและศรัทธานำตัวเลขไปลงทุนก็ ร่ำรวยกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ ดูก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ครับวันนี้เราจะมาดูตอนที่สองนะครับตอนที่สองของ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ตอนที่สองซึ่งจะออกวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ วันอาทิตย์นะครับ ก็มาดูในลำดับที่ หนึ่งก็คือศูนย์ สี่ หก เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สอง สี่ครับนี่คือห้าอันดับแรกนะครับห้าอันดับแรก ตามมาด้วย สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ หก สาม ห้า สาม แปดครับนี่คือสิบอันดับแรกครับที่มีคะแนนสูงสุดนะครับ ลำดับต่อไปครับก็เป็นเจ็ด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ สามครับ ครับลำดับต่อไปนะครับ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า หก หนึ่ง สามครับ แล้วก็ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่งครับนี่คือ ยี่สิบสี่ชุดพารวยของ อุดรพารวยครับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมนะครับวันอาทิตย์ที่หนึ่งสิงหาคมแรมแปดค่ำเดือนแปด สองหนนะครับ ครับเลขแปดเด่นมากนะครับเพราะว่า จะมาหลักไหนก็มาติดตามดูกันนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมกด ติดตาม กดแชร์ให้กับอุดรพารวยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้ก็นำเสนอแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลตอนที่สองนะครับ ครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสำหรับตอนที่สองนี้ก็ขอให้สมาชิกเรา ร่ำรวยกันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ